กระต่ายน้อยภาค3วันนี้อยากอาบน้ำจังเลย อยากอาบน้ำอยากอาบน้ำกันเหรอ งั้น เอ้า นี่ อะไรอะแท่งๆพ่นน้ำได้ด้วย มาหยุดนะ นี่ระบบใหม่ระบบที่คายเอาฟิน แห้งมันปลาหมึกตากเลย ทำอะไร ฉันจะอาบน้ำอาบน้ำ เฮ้ย มันโตขึ้นได้เลยเหรอ นี่ หลบไปซะ ทำงี้กูเหรอฮะ ให้กูอาบน้ำดีๆไม่ได้ใช่ไหม หาเรื่องกับกูเหรอนี่เยอรมันซูเพล บอกแล้วเฮ้ยเข้าใจไหม แอบดูดีกว่า เฮ้ยดูอะไร น้องเร็วไม่เอาไปดูแล้ว หลังจากนั้นน้องต่ายก็ได้อาบน้ำอย่างสบายใจ ฟิน ตากแห้งดูดิเป็นนกอะไรไม่รู้มาเต้นปัง